วันนี้เราจะมาทริปแม่ แม่ท้อนะครับ มีทีมทุลักทุเลนะครับกลุ่มกำแพงเพชร กัปตันอาร์มเอ็มเพิ่ม
เดี๋ยวเก็บไว้นี่นี่นี่เห็นกล้องเปล่าเดี๋ยวนี้จะตามเบอร์สามเก้า
เอาละ นี่ครับ มีโอมกับพี่ต่อ อันนี้มืออ่อนมืออ่อน นี่ครับพี่โอครับพี่โอดีพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับ
วันนี้สนุกแน่นอนรับรอง
สนุกแน่นอน
รับประกัน
นอนพี่
ลูกนี้ใช่ไหมพี่
อุ๋ย
เอาลูกนี้ใช่ไหม เออตอนนี้จะกลับมาดันลูกนี้
โอ้โหลูกนี้ไว้ไฮไลท์จะพามาเล่น
นี่ครับกำลังเอารถลงกันอยู่ นี่เตรียมตัวให้พร้อมกันครับแล้วก็เดี๋ยว เราค่อยออกทริป ครับ มีมาเรื่อยๆนะครับอันนี้กลุ่มน้าโบสนะครับ กลุ่มน้าโบสกำลังมา เอ็มมารถออกเอ็ม เอ็มมารถออกเอ็มเอ็ม
รถที่นี่หมดเลยครับ พวกศีรษะมาแล้วพวก
เรามาทำห้าอะไร กินเหล้าด้วย
เฮ้ยชำนาญ
ดีครับดีครับดีครับ
เดี๋ยว
ไปจริงไหมเนี่ย เฮ้ยเอารถลงไม่ได้